สวัสดีจ้ะ คลิปนี้ก็ข้าวเหลือเหมือนเคยสองจาน จานหนึ่งก็ให้จัมโบ้ไป แต่อีกจานหนึ่งเสียดายถ้าจะเอาทิ้ง ก็เลยเอามาทำข้าวผัด วันนี้ก็ทำข้าวผัดไข่นะ เพราะว่าอื่นๆก็ดูท่าจะเบื่อแล้ว ทำข้าวผัดไข่ ก็เจียวกระเทียมก่อนเหมือนเคยจ้ะ เครื่องปรุงก็มีนี่จ้ะ ข้าว นี่นะ พริกไทย แล้วที่เหลือก็มีผักคะน้า แครอท หัวหอมใหญ่ ต้นหอมผักชี ไข่หนึ่งลูกจ้ะ เครื่องปรุงอื่นๆก็มีน้ำปลา แล้วก็ผงชูรส น้ำตาลนะจ๊ะ อีกสักครู่เราจะผัดออกมาให้ดูจ้ะ สักครู่นะจ๊ะ รออีกสักแป๊บให้กระเทียมเขาเหลืองก่อนจ้ะ นี่จ้ะ กระเทียมก็ยังไม่เหลืองจ้ะ นะจ๊ะ นี่จ้ะ เริ่มใส่ไข่แล้วนะจ๊ะ ให้เขาแข็งให้ดีก่อน เดี๋ยวค่อยคน ผัดไข่ก็ไม่มีอะไรมาก ก็หลังจากที่ไข่เริ่มสุกแล้ว หรือว่าเริ่มเป็นชิ้นเล็กๆแล้ว ก็ใส่ซีอิ๊ว เพื่อให้ไข่ได้มีรสเข้มข้นขึ้น ก็ผงชูรสนิดหน่อย เพราะข้าวจานเดียว น้ำตาลก็นิดหน่อย ไม่มาก จากนั้นเราก็ใส่ข้าวลงไปผัดเลย อย่าให้เหลือเปล่าๆ อาจจะได้มาเป็นเม็ดข้าว ชาวนาปั้ม หลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดินสู้แดด ไม่ใช่ง่าย เพราะฉะนั้นถ้าเราเอามาทิ้งเอามาโยนก็สงสารแม่โพสพนะ คนที่ไม่รู้จักคุณข้าวนี่ทำอะไรไม่ขึ้นหรอก กินทิ้งกินโยนด้วยแล้ว ไม่เจริญ เรากินอะไรเราก็ต้องกินให้มันดีๆ อย่ากินแบบสุรุ่ยสุร่ายนะ เราเป็นแม่ครัวอย่างนึง เราก็ต้องทำให้มันดูน่าทาน เมื่อทำแล้วเขาไม่มีใครทาน เราก็ยืดเวลาได้ 1 วัน ใน 1 วันนี่ต้องมีสมาชิกทานบ้าง คิดว่าก็เลยทำตั้งไว้นะ ก็ผัดให้ข้าวเขาเด้งเป็นเม็ดใครเม็ดมัน ก็จะประมาณนี้ ชิมรสชาติ เรื่องเปรี้ยวเดี๋ยวค่อยเติมมะนาวข้างนอกนะจ๊ะ ใส่ซีอิ๊วนิดหน่อย เราคนบ้านๆก็ใช้ภูเขาทองนี่แหละ อยู่คู่มานานแล้ว กระทะมันก็ลูกน้อยนึง ผัดไปผัดมามันก็กลิ้งไปกลิ้งมาตามมือ เพราะเขาเบา ใส่คะน้า ใส่แครอท เพราะเขาจะ ต้องการความร้อนนิดหน่อยนะจ๊ะ แล้วก็ใส่ต้นหอมผักชีลงไปเลย เป็นของที่พอเก็บพอหาได้ไว้ในตู้เย็น อะไรเหลือเราก็เอามาทำได้ เราจะรู้อยู่ว่ารอบนึงที่เราออกไปเราจะใช้อะไรบ้าง แล้วถ้าอะไรหมดเราก็เอามา ผสมผสานให้มันเป็นของกินได้ ไม่ต้องเดินออกไปทุกเมื่อเชื่อวัน มันลำบาก แล้วก็แพงด้วย แล้วก็โรยพริกไทย นี่พริกไทยดำจ้ะ โรยนิดหน่อยไม่ต้องเยอะ เดี๋ยวเขาจะเผ็ดเกิน เอาพอหอมๆ สักครู่นะจ๊ะ นี่จ้ะ ข้าวผัด เขาเรียกข้าวผัดอะไรก็ไม่รู้นะ แต่ที่บ้านเรียกข้าวผัดไข่จ้ะ แล้วก็ เราก็ผัดให้ดูน่าทานนะ ตอนนี้อะไรมันก็หมด ก็มีแต่มะนาวที่ยังตั้งโชว์อยู่ได้ ก็ผักคะน้าหน่อยหนึ่งก็เอามาผัดผัดผัดนะ ก็ มีก็ต้นหอมผักชีที่เหลือ ก็หัวหอมใหญ่ มีไข่ เนี่ยจ้ะ กับข้าวชาวบนเขา ชาวสวนยางบ้านๆ เพราะว่า ยังไงอะของอะไรถ้าเหลือเราจะไม่ให้ทิ้งอะข้าวเหลือเราก็จะไม่ให้ทิ้ง ถึงจะทิ้งก็ให้น้อยมากนะ เพราะว่าถ้ามันทิ้งแล้วเสียดายแม่โพสพตัวยาวๆ ท่านอุตส่าห์เกิดมาเป็นข้าวให้เราได้ อิ่มได้อาศัยแล้ว อย่าทิ้งนะจ๊ะ ก็ ไม่มีอะไรจะพูดมากกว่านี้นะจ๊ะ ถ้าถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง รอชมคลิปต่อไปนะจ๊ะ สวัสดีจ้ะ